สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาขยายพันธุ์ผักชีฝรั่งกันนะครับ เวลาที่เราซื้อผักชีฝรั่งจากตลาดมาแล้วนะครับ เราก็จะใช้ส่วนใบนะครับ ในการนำไปทำกับข้าวนะครับ ส่วนรากนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมปลูกอยู่นะครับ ก็คือผมก็จะตัดเอาส่วนรากนี้นะครับ เอามาขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็จะ มาสอนเพื่อนๆนะครับผม ก็ให้เราตัดนะครับ เราจะเอาส่วนใบไปใช้เราก็ตัดเอาแต่รากนะฮะ แบบนี้นะครับ เราก็จะมีผักชีฝรั่งของเราไว้กินเองนะครับ เราก็ได้ไม่ต้องไปซื้อ หลังจากนั้นนะครับ ก็เพาะใส่ในกระถางนะครับ เราก็ เอาดินปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ มาใส่ได้เลย ผักชีฝรั่งนะครับ ขึ้นง่ายนะครับ ปลูกง่าย แล้วก็ผักไทยนะจะไม่ค่อยชอบแดดแรงนะครับ ชอบแสงแดดรำไร จะให้โตแบบนี้ได้นะครับ ในรูปที่ผมปลูกอยู่นะครับ ก็ประมาณ 2-3 เดือนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผักบางชนิดนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อกินบ่อยๆ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูก2กระถางนะครับวันนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วเราก็ย้ายผักชีฝรั่งนะครับ มาไว้ในร่ม ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็จะโตแบบนี้นะครับ ตามตัวอย่างในกระถางที่เห็นอยู่